สวัสดีครับพี่น้องคริสตจักรแสงสันติภาพและพี่น้องสารธรรมแสงสันติภาพคลองหลวง ผมกังแซ่ไตขอยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่บทเรียนเฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะครับ วันนี้ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบหก เดือนกุมภาพันธ์คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด พระวจนะที่เราจะมาร่วมกันศึกษาและเฝ้าเดี่ยวคือพระธรรมสดุดี บทที่ ห้าสิบเอ็ด ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ เก้า ในหัวข้อ ขอพระเจ้าทรงฟื้นฟูชีวิต หนึ่ง เมื่อเราพร้อมแล้วเราจะมาอ่านด้วยกันนะครับ
ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงพระเมตตาข้าพระองค์ ตามความรักมั่นคงของพระองค์ ตามพระกรุณาอันอุดมของพระองค์ ขอทรงลบบรรดาการละเมิดของข้าพระองค์ ขอทรงล้างข้าพระองค์ให้หมดจดจากความชั่วของข้าพระองค์ และขอทรงชำระข้าพระองค์จากบาปของข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์ทราบถึงการละเมิดของข้าพระองค์แล้ว และบาปของข้าพระองค์อยู่ต่อหน้าข้าพระองค์เสมอ ข้าพระองค์ได้ทำบาปต่อพระองค์ ต่อพระองค์เท่านั้น และได้ทำสิ่งชั่วร้ายในสายพระเนตรพระองค์ ดังนั้น พระองค์ทรงชอบธรรมในการพิพากษา และไร้ตำหนิในการตัดสินนั้น แท้จริง ข้าพระองค์ถือกำเนิดมาในความชั่ว และข้าพระองค์เป็นคนบาปตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา แน่ทีเดียว พระองค์ทรงประสงค์ความจริงในใจ เพราะฉะนั้น ขอทรงสอนสติปัญญาแก่ข้าพระองค์ในที่ลี้ลับ ขอทรงชำระมลทินจากข้าพระองค์ด้วยต้นหุสบ ข้าพระองค์จึงจะสะอาด ขอทรงล้างข้าพระองค์ และข้าพระองค์จะขาวกว่าหิมะ ขอทรงให้ข้าพระองค์ได้ยินความปิติและความยินดี ขอกระดูกซึ่งพระองค์ทรงหักนั้นเปรมปรี ขอซ่อนพระพักตร์พระองค์จากบาปทั้งหลายของข้าพระองค์ และขอทรงลบความชั่วทั้งสิ้นของข้าพระองค์
สดุดีบทนี้เป็นบทเพลงสารภาพบาปของดาวิดนะครับ ดาวิดสำนึกผิดและต้องการความเมตตาจากพระเจ้า โดยสดุดีข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เก้านี้แบ่งออกเป็นสามตอนด้วยกันนั่นก็คือตอนที่หนึ่ง การทูลขอความเมตตาจากพระเจ้าอยู่ในข้อหนึ่งถึงข้อสอง ตอนที่สองการสารภาพความผิดอยู่ในข้อที่สามถึงข้อที่ห้า ตอนที่สามการขอพระเจ้าทรงฟื้นฟูชีวิตอยู่ในข้อที่หกถึงข้อที่เก้านะครับเราจะมาเริ่มดูในตอนที่หนึ่งคือการทูลขอความเมตตาจากพระเจ้าในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สอง เป็นคำอธิษฐานสารภาพบาปนี้ เกิดจากดาวิดผู้หลงผิดที่รู้สำนึกแล้วนะครับจึงทูลขอความเมตตาจากพระเจ้า เริ่มจากการขออภัยจากพระเจ้า ดาวิดเสียใจในความผิดในการล่วงประเวณี เสียใจในความผิดเรื่องการฆ่าสามีของนางบัตเชบาเพื่อปกปิดความผิดของตัวเองนะครับในข้อที่หนึ่ง ดาวิดอธิษฐานว่า ข้าแต่พระเจ้าขอทรงพระเมตตาข้าพระองค์ตามความรักมั่นคงของพระองค์ ตามพระกรุณาอันอุดมของพระองค์ ขอทรงลบบรรดาการละเมิดของข้าพระองค์ คำว่าขอทรงลบ คือดาวิดขอให้พระเจ้าถือว่าความผิดที่เขาทำไป ขอให้เป็นโมฆะหรือไม่มีผลนะครับ แล้วก็ในข้อที่สองตอนต้นนะครับ ขอทรงล้างข้าพระองค์ให้หมดจดจากความชั่วของข้าพระองค์ คำว่าขอทรงล้าง ดาวิดขอการชำระล้างจากพระเจ้านะครับ เพราะการทำบาปทำให้มนุษย์ไม่สะอาด ดาวิดรู้พระเจ้าผู้เดียวเท่านั้น ทรงเป็นผู้ชำระล้างบาปให้สะอาดได้ พี่น้องครับ เมื่อดาวิดรู้ตัวว่าเขาทำบาป เขาต้องทำให้หลายคนต้องเดือดร้อน หลายคนต้องเจ็บปวดเพราะการกระทำของตัวเอง แต่เพราะดาวิดกลับใจจากบาป พระเจ้าก็ทรงเมตตายกโทษให้เขานะครับ พี่น้องครับ บทเรียนในวันนี้ไม่มีบาปใดยิ่งใหญ่เกินกว่าที่พระเจ้าจะทรงให้อภัยให้ไม่ได้ แต่สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งอยากให้พี่น้องตระหนักให้ดีนะครับ ว่าพระเจ้าทรงอภัยให้ดาวิดได้ และอภัยบาปทุกอย่างที่ดาวิดทำ พระเจ้าทรงลบล้างชำระบาป แต่ถึงกระนั้นพระเจ้าก็ไม่ได้ลบล้างผลของความบาปเสมอไปนะครับ เพราะฉะนั้นชีวิตของดาวิดและครอบครัวของดาวิด จากนี้ไปจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะการกระทำของเขา ดาวิดต้องรับผลจากการกระทำของเขาอีกเยอะมาก และต้องทนทุกข์ทรมานอีกเป็นเวลานานนับสิบปี ซึ่งเราจะมาศึกษาในบทเรียนต่อๆไปนะครับ ตอนที่สอง ข้อที่สามถึงข้อที่ห้า เป็นการสารภาพผิดของดาวิดนะครับ ในข้อสี่ ดาวิดได้อธิษฐานสารภาพผิดว่า ข้าพระองค์ได้ทำบาปต่อพระองค์ ต่อพระองค์เท่านั้น และได้ทำสิ่งชั่วร้ายในสายพระเนตรพระองค์ พี่น้องครับ ก็เพราะพระเจ้าทรงชอบธรรมในการพิพากษา และไร้ตำหนิในการตัดสิน ดาวิดสำนึกแล้วว่า ได้ทำบาปต่อนางบัตเชบา ดาวิดสำนึกแล้วว่าได้ฆ่านายทหารผู้ซื่อสัตย์คนหนึ่ง ผู้ซึ่ง ไร้ความผิดนั่นก็คือสามีของนาง เพื่อปกปิดความผิดของตัวเอง ดาวิดสำนึกแล้วความบาปเหล่านี้ก็คือการทำผิดต่อพระเจ้าด้วย ความจริงที่สุดแล้วบาปทุกรูปแบบ ล้วนกบฏต่อการดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้านั่นเอง พี่น้องครับ เมื่อเราทำบาปต่อผู้อื่นจำไว้นะครับ นั่นคือการที่เรา ได้ทำบาปต่อพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกัน ดาวิดรู้ว่าบาปทุกชนิดคือการทำผิดต่อพระเจ้า แม้คนที่ดาวิดผู้เป็นผู้ถูกกระทำจะมีฐานะต่ำต้อยเป็นเพียงนายทหารก็ตาม ดาวิดผู้ซึ่งเป็นกษัตริย์แห่งอิสราเอล ก็ยอมให้พระเจ้าเป็นผู้ลงโทษ ดาวิดรู้ว่าพระเจ้าของดาวิดเป็นพระเจ้าแห่งความยุติธรรม การตัดสินของพระเจ้าไม่ลำเอียงแน่นอน ในข้อที่ห้านะครับก็ยังเป็นคำอธิษฐานสารภาพบาปของดาวิดร้องทูลว่า ข้าพระองค์ถือกำเนิดในความชั่ว และข้าพระองค์เป็นคนบาปตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา คำว่า ข้าพระองค์เป็นคนบาปตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา ดาวิดเน้นที่ตัวเองนะครับและพูดถึงมนุษย์ทุกคนเป็นคนบาป ตั้งแต่เกิดและทำผิดอยู่เสมอ ในข้อนี้ไม่ได้หมายความว่าการที่สามีภรรยามีเพศสัมพันธ์และการมีลูกเป็นความผิดบาปนะครับแต่เป็นการอธิษฐานสารภาพของดาวิดอย่างสุดใจในข้อที่หกถึงข้อที่เก้าเป็นตอนที่ดาวิดร้องขอพระเจ้า ให้เป็นผู้ฟื้นฟูชีวิตนะครับข้อที่หก ดาวิดร้องทูลการขอพระเจ้าสำแดงความจริงผ่านประสบการณ์อันเลวร้ายนี้ดาวิดขอสติปัญญา ขอความรู้ขอความเข้าใจผ่านเหตุการณ์ที่ผ่านมา ข้อที่เจ็ดดาวิดขอการชำระมลทินจากพระเจ้าเพราะไม่มีการอภัยบาปที่ยิ่งใหญ่นอกจากพระเจ้า ผู้เป็นเจ้าของสรรพสิ่งทั้งปวงในโลกนี้การชำระนี้เพื่อการคืนดีกับพระเจ้าเพื่อดาวิดจะเป็นที่ ได้รับการฟื้นฟูจิตใจ เพื่อที่จะได้เป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่ดีดังเดิม ในสมัยก่อนที่ดาวิดกับพระเจ้ามีความสัมพันธ์ที่ดีเลิศนะครับ ข้อที่แปดดาวิดร้องทูลต่อพระเจ้าว่า ขอทรงให้ข้าพระองค์ได้ยินความปีติและความยินดี ขอกระดูกซึ่งพระองค์ทรงหักนั้นเปรมปรี กระดูกซึ่งพระองค์หัก หมายถึง ความทุกข์ทรมานทั้งกายและใจ ซึ่งดาวิดและคนอิสราเอลถือว่าเป็นการพิพากษาลงโทษจากพระเจ้า ถึงกระนั้นก็ตามนะครับดาวิดก็ยอมรับการพิพากษาลงโทษนี้ ดาวิดยอมรับการตีสอนจากพระเจ้าอย่างโดยดีนะครับ ในข้อที่เก้าดาวิดร้องว่า ขอทรงซ่อนพระพักตร์พระองค์จากบาปมีความหมายว่าขอให้พระเจ้าอภัยความผิดบาปเช่นเดียวกับการ ขอ ลบความชั่วร้ายทั้งสิ้น ในประโยคต่อมาของข้อที่เก้านะครับ สรุปบทเรียนสามประการประการที่หนึ่ง สารภาพความผิดของตนกับพระเจ้า เมื่อเรารู้ว่า ตัวเราทำผิดจงรีบสารภาพกับพระเจ้าอย่าปกปิดอย่าซ่อนเร้นอย่าปิดบังพระเจ้านะครับ ประการที่สอง จงยอมรับการตีสอนจากพระเจ้าเพราะพระเจ้าทรงยุติธรรมในการพิพากษา เพื่อที่เราจะได้รับการ ฟื้นฟูชีวิตและจิตวิญญาณให้ดีดังเดิมนั่นคือประการที่สาม ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระองค์เจ้าข้าพระองค์ขอบคุณพระองค์เจ้าที่เป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายขอให้หัวใจของข้าพระองค์นั้นที่จะมีความเชื่อมั่นในองค์พระผู้เป็นเจ้าเชื่อมั่นในการตีสอนเชื่อมั่นในการพิพากษาลงโทษของพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดทรงสำแดงอยู่ในชีวิตของข้าพระองค์ให้ข้าพระองค์ที่จะได้เห็นถึงความผิดบาปต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของข้าพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะเมตตาข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะหันกลับใจ จากความผิดบาปทั้งหมดทั้งปวงข้าแต่พระองค์เจ้าเพื่อที่ข้าพระองค์นั้นที่จะได้รับการฟื้นฟูชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณที่จะได้เป็นผู้รับใช้ที่ดีของพระองค์เจ้าดังเดิม ที่เราจะหันกลับมาติดตามของพระองค์พระเจ้าก้าวต่อก้าวในทุกๆวันขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาสำหรับพี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะมีหัวใจแห่งการแสวงหาพระเจ้าแสวงหาน้ำพระทัยของพระองค์เจ้าแสวงหาการใช้เวลาใกล้ชิดติดสนิทสนมกับพระองค์เจ้าในทุกๆวันขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเรานั้นที่จะได้การฟื้นฟูในทุกๆวันที่เราจะมีความปิติยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าในทุกๆวันที่เราที่จะได้เป็นผู้ที่ พระเจ้าทรงเรียกว่าเป็นผู้ที่พระองค์ทรงรักข้าแต่พระองค์เจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาพี่น้องข้าพระองค์ทั้งหลายและข้าพระองค์เองด้วยขอมอบฝากพี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหมดไว้ในฝีพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ข้าพระองค์อธิษฐานเช่นนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับถ้าหากคลิปนี้เป็นพรและเป็นประโยชน์ต่อท่านนะครับท่านสามารถกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกัน ท่านสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดจากคลิปเฝ้าเดี่ยวในบทเรียนต่อๆไป ท่านสามารถกดแบ่งปันนะครับเพื่อเป็นพรและเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นต่อไปขอบคุณครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ